สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์ ธัญหารครับกับ showroom onair นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการไลฟ์สดนะแต่ว่าก็ต้องถือว่าเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกนะครับเพราะว่าเราติดพันธสัญญาทาง เอ็ม จี นะครับว่าเราต้อง on air วันที่ ยี่สิบหก อย่างที่แฟนๆทราบเราบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยคือผมมารับข้อมูลแล้วก็มาดูรถคันนี้ครับสำหรับ เอ็ม จี ที่ต้องบอกว่าขายกันในต่างประเทศใช้คำว่า เอ็ม จี ห้า นะครับ อี วี แต่ว่าพอมาบ้านเราเขาเลือกที่จะใช้คำว่า เอ็ม จี อี พี ครับ ตัวนี้ก็เป็นรถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้าโมเดลที่สองที่ เอ็ม จี เข้ามาขายในบ้านเรา หลายคนคงตั้งคำถามในเรื่องของราคากันเยอะ ณ วันนี้เขายังไม่เปิดเผยราคา แต่คาดว่านะครับ คาดว่าจากการพูดคุยจากการสดับรับฟังเนี่ย คาดว่าราคาจะต่ำกว่าตัว แซด เอส แน่นอนครับ แล้วก็ เชื่อว่าราคาน่าจะต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท อันนี้คือความเชื่อของผมนะนะครับ คาดว่าแล้วก็เชื่อว่าราคาน่าจะต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท คราวนี้มาขายในบ้านเรามีรุ่นเดียวนะครับ รุ่นย่อยจะต่างกับขายที่อังกฤษนะครับ แล้วก็ออปชั่นจะแตกต่างกันเล็กน้อยกับตัวที่ขายอยู่ที่อังกฤษ แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าจุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถวิ่งได้ไกลกว่าตัว แซด เอส นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ อ่า โหมดต่างๆ หรือว่าระบบช่วยเหลือต่างๆ ระบบต่างๆเนี่ยจะน้อยกว่า จะน้อยกว่าของ แซด เอส เขาใช้คำว่า แซด เอส เนี่ยเป็น Intelligent อี วี อันนี้เขาเป็นเหมือน อี วี ที่จับต้องง่ายๆนะครับ เขาเขาจะพยายามสื่อสารอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตานะครับ การดีไซน์ภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นรถ estate เพราะฉะนั้นอิทธิพลในรถ estate ต้องบอกว่า หรือบางคนก็จะบอกว่ารถ สเตชันแวกอน รถกลุ่มนี้จะบอกว่าทำตลาดเยอะ ในยุโรปและในสหรัฐ แต่ในสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าเบาบางลงแล้วในยุคนี้ ถ้าใครดูหนังยุคเก่าๆจะเห็นรถ estate ที่สหรัฐเยอะมาก แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยเหมือนจะไม่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารถคันนี้ดีไซน์เนี่ย มันจะออกไปทางยุโรปอย่างที่ผมบอกคนเห็นหน้าตาเนี่ยจะบอกว่าคล้ายๆ Volkswagen ใช่ไหมแต่ไม่แปลกใจเพราะว่า แซก ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ เอ็ม จี ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย เขามีหลายแบรนด์อยู่ในมือ เป็นเหมือนห้องสมุดใหญ่ของโลกเลยพูดง่ายๆ เขาถือ สามสี่ แบรนด์เขาก็เอาเทคโนโลยีต่างๆ มาหยิบใช้แล้วก็มาทำรถนะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้คุณผู้ชม เราดูข้างนอกเราดูจากรูปเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ย มันเป็นกระจังซี่ๆสไตล์โฟล์คสวาเกนเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น piano black นะครับ ตัวนี้เป็น piano black นะ ตัดกับโครเมียมมันทำให้รถดูหรูขึ้น เพราะมันไม่จำเป็นต้องมี grille เพื่อให้ระบายความร้อนนะครับ มันไม่มีจำเป็นแต่ตัวนี้อ่าเปิดมาปุ๊บ เป็นหัวชาร์จนะครับ เป็นหัวชาร์จนะครับ ก็เป็นหัวชาร์จที่เป็น เอ ซี ด้วยเป็น ดี ซี ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าชาร์จ ปกติคือแบตเตอรี่เขาอยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ห้าสิบนิดๆห้าสิบ กิโลวัตต์อาวคราวนี้เขาบอกว่าเขาวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ ระยะทำการเขา สามร้อยแปดสิบ กิโล คราวนี้การชาร์จเขาใช้เวลาชาร์จ แบบปกตินะ ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่า
เจ็ดชั่วโมงสิบห้า
เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที แต่ Quick Charge Quick Charge แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ถึง ร้อย
อยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมง
สี่สิบนาที
เอา สี่สิบ นาที ขออภัยผมใช้คำพูดผิดประมาณ สี่สิบ นาที ซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของ Quick Charge เนี่ยผมพาเดินดูรอบๆไปด้วยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา Quick Charge เนี่ย ตอนนี้ เอ็ม จี บอกว่าสิ้นปีเนี้ยพูดง่ายๆ ถ้าคุณรับรถคุณจองรถเขาเปิดจองคือเปิดขายอย่างเป็นทางการพร้อมราคาคือวันที่หนึ่งธันวาคม เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับรถคุณจองรถเสร็จเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาบอกสิ้นปีเนี้ย มีหนึ่งร้อยแห่ง ที่คุณสามารถใช้ ดี ซี หรือว่า Quick Charge กันได้ ก็คือสี่ หนึ่งร้อยแห่งเนี่ยคือของ ศูนย์ เอ็ม จี นะครับศูนย์ เอ็ม จี ณวันนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแห่ง เพราะฉะนั้น สองในสามจะมีที่ชาร์จให้คุณนะครับ แล้วก็เป็น Quick Charge นะครับอ่ะผมพาดูรอบๆนะ แล้วก็คุยกันไป แล้วปีหน้าเขาบอกว่าจะมีอีกห้าร้อยแห่ง อ่านะครับ ผมขอบคุณคุณโจ้จากคาออนไลน์นะครับ ดูรอบๆกันก่อนนะ ท้ายสวยมาก ท้ายสวยมาก แล้วผมจะบอกว่าไซส์เขาเนี่ย ใหญ่กว่า แซด เอส ทุกพิกัดนะ ยกเว้นความสูง เพราะว่ารถอันนี้เป็นรถสไตล์ estate นะครับ อ่ะ เราดูภายนอกแล้วก็ต้องบอกว่าเราดูภายนอก กับสิ่งที่ให้มาต้องบอกว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อ
ดิสสี่ล้อ
เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ล้อยางที่ให้มาเนี่ย
ใช้อีโคเปียครับ
ใช้ Ecopia ของ Bridgestone ก็ต้องถือว่าเป็นยางพรีเมียมถือว่าเป็นยางพรีเมียมนะ
ยางดียางดีครับ
ไซส์เท่าไหร่เอ่ย
สองศูนย์ห้าหกสิบสิบหกครับ
สองศูนย์ห้า หกสิบ สิบหก นะครับ ก็ต้องถือว่าไม่ได้ขี้เหนียว ถ้าถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ผมไล่ไปดูเส้นสายนะครับ อ่ะ ผมมาดูที่ท้ายนิดนึง ไฟหน้า เออตะกี้ไฟหน้าผมยังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมผมอ่ะพาไปดูไฟหน้านิดหนึ่งตะกี้พูดถึงกระจังหน้าใช่ไหม
ไม่ได้พูดครับ
ตะกี้ผมพูดถึงกระจังหน้าไปแล้ว ถูกไหมฮะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ แล้วก็เป็น daytime เป็น แอลอี
แอล อี ดี
ดี นะครับ daytime เขาเป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าไม่มี fog lamp มาให้นะครับอ่าถามว่า fog lamp จำเป็นไหม ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมไม่ใช่ เอ๊ะ อันนี้เป็น
น่าจะฮุกฮุกลากรถ
ฮุกลากรถ ไม่ใช่ที่ฉีดปัดน้ำฝนนะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า เพราะถ้าเป็นที่ฉีดต้องมีสองฝั่ง ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า นะครับ
เป็นฮุกครับ
อ่า กระจังหน้า พูดไปแล้ว ผมจะบอกว่ากระโปรงหน้าเขาเป็นสัน จะออกแนวรถยุโรป
Muscle muscle ให้ดูแบบมีกล้ามเป็นมัดมัด
อ่าอ่าอ่าคุณคุณคุณสังเกตโฟล์คแพสซาด หรือว่าฮุนไดโซนาต้าตัวที่จะคล้ายๆที่มีสำนักออกแบบที่ยุโรปอ่ะ
โซนาต้า อ่า
กระโปรงเขากินอายตัวนี้มานะครับเราจะเห็นตัวนี้สันเหลี่ยมนะครับอ่ะผมพาดูมานะครับ อ่าตรงนี้ มีไฟเลี้ยวนะครับ ผมเปิดได้ไหมไฟเลี้ยวเปิด
ได้ครับ ไม่ได้เป็น keyless นะตอนแรกผมนึกว่าเป็น keyless ใช้รีโมทอย่างเดียว
อ๋อไม่เป็น keyless ใช้รีโมทอย่างเดียว ผมเปิด ติดไหมไฟเลี้ยว ถ้าไม่ติดผมต้องเปิดเป็นไฟขอทาง อ่ะผมเปิดนี่ดีกว่าอ่ะ อ่าอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเขานะครับ อ่านะครับ อ่ะ ผมเปิดดู อ่ะนะครับ ค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับอ่ะผมพามาดู เส้นสายด้านข้าง นะครับเส้นสายด้านข้างก็จะมีเส้นตัวนี้ ทำให้รถมันดูยาวแล้วก็ดูภูมิฐาน นะครับมันจะมีเส้นสายตัวนี้เส้นสายตัวล่างนะครับ ประตูค่อนข้างจะบานใหญ่นะครับกระจกบานใหญ่อ่ะมาดูด้านท้าย ท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ตัวนี้เป็นทับทิม
ทับทิมครับ
เป็นทับทิมเฉยๆนะครับ อ่า อันนี้ชื่อรุ่นนะเป็น อี พี เขาบอกว่าไม่ได้มีนัยยะอะไร ไม่ได้ไม่ได้มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น อันนี้ไม่ไฟฟ้านะ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นที่บังแดดน่าจะแถมมาให้
แถมมาให้ครับ
ไม่ไม่ใช่บังแดดบังสายตา
บังสายตาเดี๋ยวแป๊บพี่ต้องถือพี่ต้องกดด้านข้างเข้าไปก่อน
เวลาเก็บของ อืม
อ่า
อ่าครับอันนี้ก็คือไว้สำหรับเก็บของบังสายตาถ้าคุณมีของมีค่าให้มันดูไม่รกไม่สกปรกแล้วก็ อันนี้เป็นชุดชาร์จ ชุดชาร์จแบบเวลาเราไปต่างจังหวัด นะครับก็เป็นชุดชาร์จ อ่า ชุดชาร์จชั่วคราวใช้คำนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เชื่อว่า
ปลั๊กบ้าน
เอ็ม จี ก็มาน่าจะมาพร้อมกับแคมเปญแถม home charge อ่า
ผมวอ ชาร์จ
อันนี้ก็จะเป็นชุดปะยางนะครับไม่มียางอะไรเป็นชุดปะยาง นะครับ อ่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็เป็นโมดูลสามารถซ่อมได้เป็นโมดูลแต่ว่าสิบสิบปีค่อยคุยกันอ่ะเพราะเขารับประกันสิบปีนะครับ อืม อ่าผมปิดท้ายนิดหนึ่ง นะครับ มีไล่ฝ้าให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็เสาอากาศน่าจะฝังนะฮะ ผมเข้าใจว่าฝังที่กระจก
จกหลัง
อ่าฝังฝังที่กระจกอ่ะเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหน้าดีกว่า นะครับผมพาเข้ามาดูตอนแรกจะพาไปดูอะไรรู้ไหมโจ้ ที่เปิดน้ำมัน <laughs> ลืม
ไม่มี
ไม่มีอ้อพับเบาะใช่ไหม อันนี้น่าเสียดายอันนี้น่าเสียดายดูทางท้ายด้วยแล้วกันเบาะเนี่ย จะบอกว่ามันพับง่ายนะ มันพับง่ายนะครับพับได้สองข้างเป็นหกสิบสี่สิบแต่ที่น่าเสียดายคือมันไม่สามารถพับเรียบ เดี๋ยวผมขยับเบาะข้างหน้าอันนี้แป๊บนึงฮะ อืม อ่า อันนี้อันนี้คือ น่าเสียดายนิดนึงเบาะไม่สามารถพับเรียบนะฮะมันก็เลยทำให้ อาจจะวางของได้ไม่เต็ม ไม่เต็มที่นักนะครับพับได้ในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่า แล้วก็พนักพิงนะครับอ่ะผมให้ดูด้านหลังก่อนแล้วกัน พนักพิงไม่สามารถเลื่อนได้นะครับก็คือจะ ไม่เป็น step นะฮะก็คือ fix อยู่อย่างนี้เลยแล้วตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำที่เท้าแขน ไม่มีแอร์หลังนะฮะแต่มีที่วางของแล้วก็ outlet ข้างหลังก็ไม่มี นะครับ outlet ข้างหลังไม่มีนะครับอ่าแต่ว่า legroom กว้างมาก กว้างมาก มากจริงๆนะครับ อ่าผมเข้าไปด้านหน้านะนิดนึงให้คุณโจ้มาด้านหลังแล้วกันเข้ามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ผมขออนุญาต อ่า จะบอกว่าเบาะไม่ไฟฟ้านะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถละกันเข้ามาดูปุ๊บเห็นไหมเอ่ย ผมสตาร์ทใหม่ไหมผมให้ดู ผมให้ดูตรงนี้ใหม่ ว่าหน้าจอตรงเนี้ยเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับเขาบอกว่าเจ็ดนิ้วแต่ผมดูมันเล็กๆนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแสดงผล อ่าชัดขึ้นไหมอ่านะครับอันนี้บอกว่าไฟ ประตูท้ายเราปิดไม่แน่น
อ่าไม่ไม่ได้ปิดด้วย
ไม่ได้ปิดเลยอ่านะครับอ่าอันนี้คือเจ็ดนิ้ว
เจ็ดหนึ่ง
ก็จะแสดงข้อมูลต่างๆอย่างตอนนี้ผมสตาร์ทเนี่ยโหมดการขับขี่เนี่ยนะครับ เราปรับแค่ตรงนี้เลยเขามีให้ทั้งหมดสามโหมดนะครับ
สามหก เป็นสปอร์ตขึ้นตัว
ผมเห็นขึ้นไหมเอ่ยอ่าสปอร์ต
S ครับ อ่าตัว S สปอร์ต กดอีกทีนึงครับ
ขึ้นนะ อืม เดี๋ยวนะ
อ่าสปอร์ต
อ่า
normal แล้วก็ eco
normal แล้วก็ eco มีให้สามโหมดในการขับขี่แล้วก็ตัว
สามโหมด
KERS เนี่ยนะครับตัว KERS ที่คุณเห็นเนี่ยก็ปรับได้ สามสี่ ระดับก็เป็นการ regenerator ก็คือการปั่นไฟกลับเข้ามาคุณต้องการแค่ไหนเพราะว่าบางคนบอกว่าเวลาขับขึ้นเขาเนี่ยแล้วมันมีลงเขาเนี่ยมันมี
ปั่นไฟกลับ
engine brake ช่วยไหมก็ใช้ KERS เนี่ยช่วย
ใช่ครับ
นะครับก็จะ regen กลับเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็ ตัวนี้ เขาบอกว่าหน้าจอแปดนิ้ว
แปดนิ้ว
แต่ผมว่า
มันดูเล็กนะ
มันดูเล็กมากเออ
แต่ว่าน่าจะถึงจริงอะเพราะว่าไม่ถึงจริงก็ไม่ได้
ใช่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 มันดูเล็กมันดูเล็กไปหน่อยแล้วก็ผมจะให้ดูกล้องมองหลังเดี๋ยวผม
อ่า
เกียร์อยู่นี่นะครับ
หมุน step
อ่าหมุนปุ๊บ
หมุนอีกทีหนึ่งครับ หมุนแรงๆหน่อยพี่ มันจะมีแก๊กแก๊กหนึ่ง
อ่า
ปุ๊บ
อ่าก็จะเห็นกล้อง นะครับ
อ่าเป็นกล้องมองหลัง
อันนี้ก็เป็นกล้องมองหลังก็ต้องบอกว่าจอความคมชัด สู้ตัว
เอช เอสไม่ได้
เอชเอสไม่ได้นะ สู้ตัว เอช เอส ไม่ได้ แล้วก็พอจะ
ก็
อันนี้ก็เป็น P เลย นะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆเนี่ย layout ตรงนี้ผมว่าสวยนะ
Layout ดูดีครับ
สวยนะ ผมว่าดูสวยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ
Kevlar
คล้ายๆ Kevlar นะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น soft touch นี่ เป็นพั
soft touch ผมว่ามันน้อยไปหน่อย
อ๋อ soft touch มันมีแค่จุดนี้ จุดนี้แล้วก็ไล่มาข้างๆ
อืม
แล้วก็เป็นการเดินได้จริงนะฮะ อันนี้เป็นการเดินได้จริงนะครับ แล้วก็เขาก็ยังมี iSmart นะครับยังมี
ใช่ครับ
iSmart อยู่ แต่ว่าในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ย นะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวอย่าง เอช เอส เนี่ยก็ต้องบอกว่าหายไปพอสมควรนะครับ หายไปพอสมควร แต่ว่าระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะ ครบครันนะโจ้ก็คืออะไร
พื้นฐานมีให้ครบ Hill Descent มีอะไรทุกอย่างมีครบแบบพื้นฐาน
อ่า ถูกฮะ Hill Start Assist มีให้ระบบ Emergency Stop Signal ก็คือเวลาเบรกแล้วก็มี
เบรกฉุกเฉินก็ไฟกระพริบข้างหลัง
ไฟกระพริบให้แล้วก็
พูดง่ายๆว่าที่หายไปเนี่ยคือ Lane Departure
อ่า พวกนั้น
หลายคนก็ไม่ค่อยได้ใช้ Adaptive Cruise Control ไม่มีเป็น
อ่า
Cruise Control ธรรมดา
อ่าเป็น Cruise Control ปกตินะครับ แต่อย่างพื้นฐาน เอ บี เอส อี บีดี
อะไรมีให้หมด
อี บี เอ พวกเนี้ยเบรกมือไฟฟ้า อ่า เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้นะ นะครับ แล้วก็ การควบคุมความทรงตัวเขาใช้คำว่า เอส ซี เอส นะครับ ไม่ใช่รองเท้านะ
ไม่ใช่
อ่า ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็การควบคุมเบรกในขณะเข้าโค้งก็มีมาให้ คืออุปกรณ์ที่จำเป็นมีให้หมด พูดง่ายๆอุปกรณ์ แต่ว่าที่น้อยนิดนึงก็คือ Airbag
Airbag ให้สองใบ
มีให้สองใบ เออ อันนี้น้อยไปนิดนึง
น้อยไปหน่อย
นะครับ อันนี้ก็คือรวมๆนะ อันนี้ที่วางแก้วน้ำ ยู เอส บี มีให้สองจุด แล้วก็ Outlet อีกหนึ่งจุด
เอาเลยหนึ่งจุดแล้วก็ใช้ดันเอาครับพี่
อันนี้เหรอ
ดันอ่า
อ๋อ อ๋อ ก็ปิดเรียบร้อย
ปิดเรียบร้อย
ตรงนี้ผมว่าสวย
cockpit สวยต้องใช้คำว่า cockpit สวย
สวยฮอพิสสวยอ่า ดูดีเลยอ่า
cockpit สวยเพียงแต่ว่าขาดอะไรไปอีกนิดนึง
ผมปิดเขาก่อนเดี๋ยวลืมอืม
ไฟหน้าไม่ได้สูงต่ำอัตโนมัติใช้เป็นหมุน
ไม่ใช่ auto high beam
อ่าไม่ใช่ auto high beam ต้องปรับข้างหน้าตรงข้างสตาร์ทครับพี่
อืม อ่าจะปรับตรงนี้อ่า
อ่าสูงต่ำหนึ่งสองสาม
นะครับ แต่กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ
กระจกข้างไฟฟ้าพวงมาลัยได้แค่ขึ้นลง
อ่า อ่า อ๋อ พวงมาลัย อ่า
อ่า
อ่าทำให้ดู เข้าออกไม่ได้นะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมดูในเรื่องของ ข้อมูลนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะฮะ อ่ะ มาอยู่ทางท้ายนี่ ทางไหนแดดจะน้อยหน่อย
ตรงข้างหน้าพี่ไม่งั้น
ข้างหน้านะ อ่ะ
แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อย กว่ากว่า
ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของแรงม้า แรงบิด
เจอไหมครับพี่
อืม อันนี้ตอนนี้ข้อมูลที่เป็นทางการเนี่ยเขาตัวแบตเตอรี่เนี่ย ห้าสิบจุดสามกิโลวัตต์อาวนะครับ
สาม
แล้วก็ระยะทางอย่างที่ผมบอก สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับ แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย แปดจุดแปดวินาที
วินาที
Top speed เขาให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะ นี่ก็คือคร่าวๆของ เอ็ม จี อี พี เออ ผมยังไม่คุ้นกับคำนี้ ก็คือจะคุ้นกับคำอื่นมากกว่า แล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นรถสไตล์ estate เพียงหนึ่งเดียวในในราคาที่คุณจับต้องได้นะ ผมไม่รวมรถค่ายหรูๆก็ยังอาจจะมีแล้วก็แพงด้วย เพราะว่าจะเป็นตัวนำเข้าอย่างเดียวนะครับ วันนี้มารู้จักกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งมาดูในเรื่องของสนนราคาว่าจะเคาะมาตามที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ ขอบคุณและฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับ showroom onair สวัสดีครับ